สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองพลนะคะ บรรยากาศเช้านี้ ตอนเวลา 6:26 น.ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากกับบ้านอันอบอุ่นสีฟ้า บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย ที่ดินตรงนี้ที่เป็นร่องก็คือจะปลูกผักนะคะ เตรียมดิน พื้นที่กว้างมากๆ พื้นที่ของแม่หลัดนะคะ ตอนนี้กำลังเดินตามลูกพี่ พาพี่ดิ๊กออกมา ออกกำลังกายตอนเช้า บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ คนที่กรุงเทพมาอยู่ที่นี่ก็ต้องติดใจหมด เพราะว่าตื่นเช้ามาบรรยากาศดีมากได้สดชื่น ไม่ต้องพบกับ PM เลยนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่แมสด้วยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มองไปตรงไหนก็มีแต่ต้นไม้นะคะ เย็นสบาย ออกกำลังกายยามเช้า วันนี้เดินออกมาไกลนะคะ พี่ดิ๊กเดินมาไกลมากเลย เฮ้ นี่นะคะ โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปอ่ะ เยี่ยมมา เนี่ยดอกหอมก็เลยปลูกไว้เริ่มออกดอกแล้ว มีสารเนี่ยจะเอาบัวมาลง
สระนี้นะคะ จะบัวมาลง
บัวมาลง นี่กล้วยหอมไหมเนี่ย ไปกลับบ้าน โอ้วิ่งแล้วมันก็เชือกรัดคอ แล้วก็ไอ
<laughs> แม่รัดวิ่ง วิ่งกับพี่ดิ๊ก วิ่งตามนะคะ บรรยากาศดี